คุณนัทคะทำโครงการยูนิตไหนขายยากที่สุดคะ
จากประสบการณ์ที่ทำโครงการมาเนี่ยคือยูนิตแรกขายยากที่สุด เพราะอะไรลองนึกดูเนาะเราเปิดโครงการมาเนี่ยมีบ้านอยู่ 10 หลัง ไม่มีคนซื้อสักหลังเลย แล้วอยู่ๆเราจะไปเป็นคนซื้อคนแรกเนี่ยมันก็โหวงเหวงอยู่ ถ้าเกิดว่าเราเป็นลูกค้าเนี่ยมันมีคำถามหลายคำถามในหัวมากเลย โครงการนี้ก่อสร้างเป็นยังไง จะมีเพื่อนบ้านมาอยู่กับเราหรือเปล่า หรือว่าโครงการนี้จะกลายเป็นโครงการร้างไหมต้องบอกว่าในฐานะของลูกค้าเนี่ยแน่นอนว่ามันมีความกลัวแหละแล้วในฐานะของ Developer เนี่ยมันก็กลายเป็นว่ายูนิตแรกเนี่ยมันก็จะขายยากมากที่สุด เวลาเราเปิดโครงการยูนิตแรกเนี่ยก็จะมีโปรโมชั่นที่ค่อนข้างน่าสนใจและดึงดูดสำหรับลูกค้านะครับหนึ่งคือช่วยให้เขามั่นใจขึ้นนะครับว่าได้ของดีจริง แล้วก็2เนี่ยลูกค้าเขาไม่มีเพื่อนบ้านเลยอ่ะแล้วเขามาเป็นยูนิตแรกเนี่ยเราก็ต้องมีการดึงดูดเขานิดนึงในการขายเนาะแต่หลังจากที่มียูนิตแรกที่เขาซื้อโอนและเข้าอยู่แล้วเนี่ยนะครับหมู่บ้านเนี่ยมันจะดูไม่ค่อยเหงาละเวลาคนเขาเข้ามาเนี่ยเขาก็จะตัดสินใจง่ายขึ้นนะครับอันนี้ก็เป็น trick เล็กๆน้อยๆเวลาทำโครงการแล้วถ้าเกิดว่าใครชอบคอนเทนต์แบบนี้ก็อย่าลืมติดตามเพจ Nat Pocket Dev ครับ